สวัสดีครับหมอตู่เรียนครับมาดูเคสน้องมินกันนะ
จ้ะ
อันนี้สองเดือนครึ่งละ
เคสไวรัลของหมอเนาะได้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 ข่าวว่าคนคนแชร์แบบโหวิวยอดวิวก็สามสี่แสนนะของหมอตู่แต่ของน้องมินสามล้าน
อ่าไวรัลโดนบูลลี่เยอะสุด ครับ ตามลานคนบูลลี่หัวนมเยอะไปหน่อย
เนาะ เอ๊ะแต่ก็มีคนมาถามในคอมเมนต์นะว่าแบบหูคิ้วดกบอกได้ได้ไหมว่าใช้ยาอะไรครีมอะไรเนาะก็สั่งซื้อกับน้องมินเลย
นี่สั่งซื้อได้เลย
ค่ะอ่ะหมอมาอธิบายให้ฟังหน่อยเนาะพวกที่
อ่า อันนี้แผนดีแล้วเดี๋ยว
ค่ะ อ่ะ
สัปดาห์หน้าเราลดหัวนมแล้ว
ลดหัวนมเนาะอันนี้คือยังไม่ได้ลดนะคะ
จะได้เลิกบูลลี่ที <laughs> เดี๋ยวสัปดาห์หน้าเราลดหัวนมเลย
แต่ว่า หมอหนูอยากให้หมอบอกว่าแบบเวลาคอมเมนต์อะคอมเมนต์ได้แต่มันควรจะเป็นในรูปแบบไหนคะหมอคะ คือคือตอนนี้โลกมันเปิดกว้างแล้วเนาะ
ถ้าพอ บางทีก็มีกลุ่มคนที่ ไม่ได้เปิดใจบ้างเนาะแต่ถ้าจะคอมเมนต์เสียหายยังเก็บตังค์ไปด้วย
ค่ะ แต่ระวังเนาะหนึ่งคุกคามทางเพศใช้ถ้อยคำเหยียดหยามทำให้ผู้อื่นอับอาย
อ่าใช่ใช่บางคนคอมเมนต์น่าเกลียดมาก
โทษจำคุกสามปี
ใช่
ปรับขั้นต่ำหกหมื่นบาทซึ่ง เนาะยุคยุคนี้สมัยไหนคือความหลากหลายทางเพศเขามีหมดแล้วมันเป็นสิทธิ์ส่วนบุคคลนะคะเป็นอัตลักษณ์ที่คนเขาอยากเปลี่ยนแปลงอะไรมันเป็นความชอบใช่ไหมคะ
เรื่องเรื่องส่วนตัวครับอย่าไปก้าวไก่
ค่ะ ค่ะไม่ว่าจะเป็นเพศไหนก็ตามนะคะหมอแล้วก็ทีมงานทุกคนให้ความสนับสนุนเรื่องนี้
ใครจะบูลลี่บูลลี่เลยเดี๋ยวสัปดาห์หน้าหาย
ค่ะ ลดหัวนมแน่นอน
หายแล้วไม่มีโอกาสได้บูลลี่
ค่ะ แล้วจะถ่ายให้ดู before after เลยนะคะแต่ท้ายนี้ก็คือคิ้วดกคิ้วดำแบบนี้ติดต่อมินมินเองใช่ไหมคะจะได้แบบนี้เลยใช่ไหมลูก
ใช่ใช่ อันนี้ให้ดูอันนี้ขายดีเลยเห็นไหมครับไม่มีความผื่นติดเลยยก
<laughs> ค่ะ
นี่เห็นไหมหายสนิทเรียบสนิทไม่มีความผื่นติดเลยอันนี้เห็นรอยไหมครับ
ค่ะ
ที่ผมบอกว่านมเต้านมใหญ่แล้วก็ผิวเสียเยอะมากเลย
จ้ะ
เนาะครับเอลทีอันนี้เราผ่าไปนี่หดตัวดีนะครับเซ็ตตัวดีมากตึงเป๊ะเลยเห็นไหมครับ
เอ๊ะรอยแผลอยู่ตรงไหนนะคะหมอตู่คะ
รอยแผลอยู่นี่เดี๋ยวผมจะขยับอย่างนี้ดูสำคัญเลยเห็นไหมไม่มีความผื่นติดเลย
ค่ะ
ทั้งสองข้าง อันนี้ดีหมด
สำหรับคนไข้ตัวเล็กๆแบบน้องมินแบบนี้ค่ะหมอมีคนไข้แบบนี้หลายเคสเนาะขออนุญาตอ้างถึงคอมเมนต์อีกนั่นแหละโอ้โหตัดเรียบแบนแล้วก็จริงแต่หุ่นก็ยังเป็นผู้หญิงอยู่เลยซึ่งหมอมี เอ่อคนไข้ตัวเล็กๆแบบนี้ซึ่งเขาเล่นกล้ามเล่นอะไรก็ตัวใหญ่ตัวโตขึ้นมาได้นะ
เออไม่ ผู้ชายหุ่นอย่างนี้ก็มี
ใช
หุ่นทรง่เอเขาเรียกหุ่นทรงเอ
ใช่ไหมคะ
เออผู้ผู้ชายหุ่นอย่างนี้ก็มีเพียงแต่ว่าอาจจะไม่คุ้นเคยกับผู้ชายหุ่นอย่างนี้
แต่แต่ถ้าน้องมินออกกำลังกายก็แผงอกมาได้อีก
เออเราจะไปคิดว่าผู้ชายหุ่นต้องกล้ามอย่างเดียว
ค่ะ
ผู้ชายหุ่นผอมๆอย่างนี้ก็มีเยอะแยะ
ค่ะ
เออ
ก็คือน้องมินก็เป๊ะของน้องมินแล้วแต่ถ้าเขาอยากตัวโตอีกอะคะ
ก็มันก็ คือคนอาจจะไปมองเป็นผู้ชายมีกล้ามใช่ไหมก็เป็นเล่นกล้าม
ค่ะ
กล้ามมันจะขึ้นเออแต่นี่คือเป็นผู้ชายปกติทรงเอเฉย
ค่ะก็คือผู้ชายตัวเล็กตัวผอมแนวเกาหลีอย่างนี้เนาะ <laughs>
ใช่ใช่ เอาตรงไหนมาเหมือนผู้หญิงเอาตรงไหนมาเหมือนผู้หญิงได้ป่ะแต่เราบอกว่าไม่ได้บูลลี่นะ
ใช่ไหมคะ ค่ะก็
ใครจะบูลลี่รีบๆหน่อย
รีบๆแต่ว่าก็ระวังถูกฟ้องเนาะ
เออรีบๆหน่อย เก็บตังค์ไว้ด้วยเก็บตังค์ไว้ด้วย
เตรียมเงินไว้ด้วยนะคะตอนนี้เพราะว่ากฎหมายมันถูกกำหนดใช้ตั้งแต่วันที่หนึ่งมกราคม
เก็บตังค์ไว้ด้วย อ่า
ที่ผ่านมานะคะ
อ่า
เพราะฉะนั้นขออนุญาตเน้นย้ำว่าให้เกียรติทุกๆคน
อ่า
นะคะ ถ้อยคำที่ใช้ อาจจะสร้างสรรค์นิดนึงใช่ไหมลูก
ไม่ ไม่ควรมีใครถูกบูลลี่อย่างว่ายุคนี้แล้วล่ะยุคนี้แล้วไม่ควรมีแล้ว
ใช่ไหมคะหมอตู่ โอเคค่ะ
อ่า
งั้นขออนุญาตฝากผลิตภัณฑ์น้องมินอีกครั้งหนึ่งนะคะ น้องมินขายของหน่อยค่ะ
ใครที่อยากคิ้วเข้มดกดำนะคะ ไปกดเซรั่มได้ที่ช่องมินมินเองนะครับ
โอเคค่ะ ติดตามไปซื้อกับน้องมินได้เลยคิ้วก็อย่างนี้เลยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
ครับ